Mybacin OTC มินยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
หลังจากที่ทำแฟนบอลผิดหวังกับความพ่ายแพ้แบบโคตรช็อกต่อมาเลเซียในที่สุดทีมชาติไทยก็กลับมาคืนฟอร์มอีกครั้งในศึกฟุตบอลซีเกมนัดที่ 2 เมื่อวานนี้หลังถล่มสิงคโปร์ไป5-0ด้วยฟอร์มที่ไฉไลเป็นบ้าโดยเฉพาะกับในครึ่งหลังที่เด็ดดวงมอบความเพลิดเพลินให้กับแฟนๆอย่างมากมายตอนนี้นะครับทีมชาติไทยสถานการณ์จากเป็นทีมบ๊วยแซงขึ้นไปเป็นจ่าฝูงกลุ่มบีเรียบร้อยเกมนี้มีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างเราจะพาไปเจาะลึกในคลิปนี้ครับเริ่มที่ความพ่ายแพ้ต่อมาเลเซียที่ส่วนหนึ่งมาจากการเล่นเกมรับที่ไม่ดีพอนะครับพวกเราแฟนกองเชียร์ยังเห็นมีหรือที่โค้ชมาโน่โพกิ้งจะไม่เห็นว่าแล้วแกก็ไม่รอช้าจัดการเลือกปรับทัพ3ตำแหน่งในเกมรับที่ทีมชาติสิงคโปร์ทันทีซึ่งนับว่าเป็นการปรับผู้เล่นในเกมรับทั้งหมดไล่ตั้งแต่แบ็กซ้ายนะครับให้ดอเลาะลงมาแทนจตุรพัฒน์สัจธรรมแบ็กขวาให้นาคินวิเศษชาติลงสนามเซนเตอร์ต้องใช้อนุศักดิ์ใจเพชรที่ต้องลงมาแทนโจนาธานเข็มดีที่ติดโทษแบน1นัดถือว่านี่เป็นการจัดทัพที่ถือว่ากล้าได้กล้าเสียกับวิธีการเปลี่ยนแนวรับรวดเดียว3คนแบบนี้ไม่รู้ว่ายังเมาหมัดจากเกมรับมาเลเซียหรือเปล่านะครับเพราะนี่ยังเป็นอีกเกมที่แนวรุกของทีมชาติไทยเล่นร่วมกันแบบขาดๆเกินๆไม่ว่าจะเป็นเอกนิษฐ์ปัญญาวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญเบนเดวิดและแพทริกกุสตาฟสันเรียกว่าประสานงานกันแทบไม่ได้เลยแม้ว่าเกมรับจะเล่นได้รับคุมตามแผนที่วางไว้แต่ว่าปัญหาคือเกมบุกที่ไม่ได้เห็นแบบนี้มันทำให้แฟนบอลหวั่นใจว่ามันอาจจะเกิดเรื่องเดียวแบบเกมกับตอนเจอมาเลเซียอีกโอกาสทองแบบจ่าๆที่มีอย่างลูกหลุดเดี่ยวของเอกนิษฐ์กระดันมาพลาดมาทำให้เกมรุกของเราดูน่ากังวลอย่างมากการที่จะพ้นช่วงแย่ๆมาได้นะครับคุณต้องเจอกับจุดเปลี่ยนและนั่นคือสิ่งที่เราเจอพอดีในเกมกับสิงคโปร์แม้โดยรวม 45 ทีแรกจะไม่ใช่ 45 ทีที่ดีของทีมชาติไทยแต่เราก็มาได้จุดเปลี่ยนสำคัญจากจุดโทษของเบนจามินเดวิดที่โดนเตะล้มลงไปก่อนจะเป็นบิ๊กเบนจากออกฟอร์ดลุกขึ้นมายิงเข้าไปและทำให้ทีมชาติไทยได้เปรียบกับผลสกอร์ 1-0 และลูกนี้เป็นลูกที่เปลี่ยนหน้าของเกมไปเลยแหละครับพอเราได้ประตูที่ต้องการนะครับจากนั้นก็ไม่มีอะไรมาหยุดเราได้อีกต่อไปเดินหน้ารวดเดียวรัว3ดอกถึงนาทีที่51จากเกมที่ตั้นเรานำสิงคโปร์อยู่3ประตูไปแล้วซึ่งถ้าหากนับประตูตั้งแต่ลูกแรกในช่วงท้ายครึ่งแรกนาที45มาต่อลูก2จะมาถึงลูก3ทัพช้างศึกใช้เวลาเพียงแค่6นาทีเท่านั้นในการยิง3ประตูซึ่งถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนที่ใหญ่ที่สุดที่ทำให้เกมแทบจะจบอย่างไม่เป็นทางการเพราะถึงตอนนั้นสิงคโปร์ก็แทบจะถอดใจกับเกมนัดนี้ไปแล้วจากชัยชนะที่สวยงามในวันนี้นะครับก็หมายความว่ามีนักเตะที่เล่นได้เข้าตาและวันนี้ชัดเจนก็มี4คนเต็มๆครับคนแรกต้องขอปรบมือให้วีรเทพป้อมพันธ์จากการบัญชาเกมตรงกลางของไทยได้อย่างยอดเยี่ยมมีส่วนร่วมกับเกมรุกเยอะมากๆคนต่อมาขอยกนิ้วให้กับนาคินวิเศษชาติแบ็คขวาที่ได้โอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงเกมนี้โดยตัวเขานะครับเติมเกมรุกโคตรดีและยังจัดการเกมรับของสิงคโปร์ได้อยู่หมัดส่วนอีก2คนขอยกให้กับเอกนิษฐ์ปัญญาและวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญที่โดดเด่นมากๆในครึ่งเวลาหลังโดยเฉพาะพี่เอกนิษฐ์ที่ฝืดจัดในครึ่งแรกแต่ก็กลายเป็น key man ในครึ่งหลังปวดแนวรับสิงคโปร์ซะรับไปไม่เป็นซึ่งทีมชาติไทยจะมีคิวลงสนามนัดที่3เจอกับเขมรกัมพูชาที่คุมทัพโดยเคซุเกะฮอนดะอดีตดาวเตะทีมชาติญี่ปุ่นที่นัดแรกโชว์ฟอร์มสุดโหดอัดลาวไป4-1โดยทีมชาติของเรานะครับจะลงสนามฟาดแข่งกันในวันเสาร์ที่ 4 พฤษภาคมนี้เวลา 1 ทุ่มตรงสำหรับแฟนบอลไทยอย่าลืมติดตามลุ้นตามเชียร์ให้กำลังใจทีมชาติไทยกันด้วยเด้อและนี่คือขอบสนาม Special หากดูแลเฟียวฟ้าเอื้อมนิ้วยาวมากดไลค์ให้เราได้เด้อ
มายบาซิน OTC มินยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา